คันพระมันตัดกิเลสบ่ได้อยู่ ความห่วงความใย เกิดตายไปแล้วมันเป็นลูกหมาก็ได้ แนวมัน เรื่องความเยื่อใยเรื่องความมัน มีโอกาสเป็นไปได้แบบขนาด หลวงตาศาสตร์มันบอก ขนาด ตายแล้วเป็นห่วงเมียแล้วยัง เกิดเป็นคนบ่ได้ยังเกิดมาเป็นควายให้ให้เมียใส่อยู่เนาะ เมียย่างไปไสก็ย่างมาคน ต้อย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 อยู่นะ อุปกรรมความห่วงใย เป็นเกิดเป็นควายย่างน้ำคนเมียต้อยต้อยต้อยเอ้างัวควายตัวนี้เป็นหยังมาสั่นมันคือจังย่างน้ำตะเฮาแต่ว่าสั่น เมียก็ได้ผัวใหม่แล้วล่ะ หลายมือหลายเว้น อันนั้นแน่แล้ว เขาก็ไปฆ่า ฆ่าตายอีกเกิดมา ยังห่วงเมียอยู่นี่เป็นหมาบัดนี้ ไปเฝ้าบ้านให้เขา เพียภพที่สาม เป็นผีบัดนี้ บ่ได้เกิดเป็นคนเนี่ยเกิดเป็นผี เกิดเป็นควายเป็นหมาแล้วก็เป็นผี อันเมียว่าได้ตายอยู่ที่เมียเนี่ยเจ้าของเกิด ได้สองศาสตร์แล้วสามศาสตร์กับศาสตร์เป็นผีนี่หลวงตาศาสตร์เพิ่น อันภาวนาเห็น มา ย่างมาแต่คนละ ย่างมาว่าสิมาหาบ้านเมีย ย่างมาว่าสิมาหาบ้านเมียเจ้าของ บ้านเมียเจ้าของ มาพ้อผู้สาวผู้สาวก็เป็นผีอีกเด้ มามีมีมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้า อยู่เมืองอยู่บ้านเมืองนั่นล่ะ เมืองผีนั่นล่ะ บ้านนี่ยังเป็นเนี่ยเพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่ดอกเพิ่นไปภาวนา ผีตัวนี้ว่าให้ฟังได้ลูกสองได้ลูกสามคนพุ่นน่ะ อ่า ก็นั่นค่อยค่อยเศร้าห่วงเมียค่อยตัดเมียได้ เพราะว่าได้เมียใหม่ มักผู้สาวใหม่มักมันไปนั่นนะความห่วงความใย เป็นไปได้เบิด มีเสือมีแนว แห่งการห่วงการใยการนั่นกัน เพราะว่า จิต ออกจากร่างไปมันห่วงหยังก็ไปเป็นนั่น นี่นั่นในพระอันนั้นเขาสิว่าผู้สมเฝ้าทรัพย์ ตายไปแล้วหวงทรัพย์ หวงทรัพย์สมบัติ หวงทรัพย์สมบัติจิตวิญญาณก็ไปใส่เฝ้าทรัพย์สมบัติอย่าง เกิดเป็นคนก็เกิดบ่ได้บุญกุศลบ่ได้เฮ็ดบ่ได้นั่นไว้ มีทรัพย์สมบัติหลายแพงหวงแหน แต่นี่ที่เหนียว เนี่ย พอตายปุ๊บกลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ สิไปทางอื่นก็เป็นไปบ่ได้ ห่วงทรัพย์ห่วงสมบัติของเจ้าของ สิไปทั้งบุญกุศลที่เคยเฮ็ดไปหลายภพหลายชาติก็ไปบ่ได้ <laughs> ห่วงสมบัติของเจ้าของสมบัติมันหลาย บ่ปล่อยบ่ว่าง เลยเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ มันมีอยู่เด้อันคนรวยๆเลยตนีที่เหนียวแม่ค้ำพุทธกาลก็ยังมีเลย ขนาดที่กินขนมเนี่ยยังเสียงเมียกินอยู่ผ้าห่ม อ่าคนเขียนไว้ในปานนั้นบ่ได้ เศรษฐีหยังชื่อเพิ่น ลืมแล้วล่ะอ่าน ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าเพิ่นไปโปรด ขนาดสิไปโปรดเลยย่างไป อันนั้นก็ยังนั่นบ่เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นอยู่เด้ ย่านเบิด ขนาดย่านเขาของสมบัติเบิด สิกินของแซ่บๆจังซี่ก็บ่กล้าซื้อกิน กินของดีๆกินของนั่นแน่จัง นั่นก็บ่กล้าซื้อกินย่านมันเบิด ขนาดรวย มันเป็นมหาเศรษฐีเพิ่นในในพระไตรปิฎกเพิ่นกล่าวไว้เศรษฐีนะผม อันที่กินขนกินขนมอีหยังมันก็ยังได้ไปเสี่ยงกินในผ้าห่มอยู่ <laughs> ก็ตายไปก็คือเป็นเฝ้าทรัพย์เฝ้าสมบัติอยู่ ไปใส่มาใส่พวกความหวงความแหนความยึดมั่นถือมั่น เป็นสั่นก็เรียกว่า ความ ยึดถือในเขา ในสมบัติ ความหวงความแหน ความอาลัยอาวรณ์ ภพชาติมันหมุนเวียนอย่างซี่แหละ พอเบิดเสือพอเบิดแนวจิตห่วงหยังก็ไปอันนั้นแหละจิตมัน ไปตามบุญตามกรรมเฮ็ดไปจิตมันห่วงมันแหนมันอันนั้นก็ เป็นไปได้แหละ มันเอาแนวนอนบ่ได้ว่าจิตออกจากร่างไปจิต แต่ว่าในเวลาจิตหนึ่งแต่ละคนก็ยัง แต่เฮานั่งอยู่นี่มันก็ยังเป็น เกิดแต่ละครั้งแต่ละคราวบ่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติขนาดนั่งอยู่นี่ก็ได้ แล้วก็คิดปรุงแต่งไปอันนึงแล้วก็คิดปรุงแต่งไปอันนึง บางคนบ่เคยฝึกเคยหัด เคยภาวนา เดี๋ยวอันนึงก็ปรุงไปอันนึงเดี๋ยวก็นึงไปอันนึงจรไปอันนึงจิตในเวลาจิตคน นะครับ ขณะตายมันก็เป็นซั่นล่ะคนสิตายจิตออกคนบ่เคยฝึกเคยหัดก็ แล้วแต่มันสิไปจังใดล่ะบัดมันก็ไปไปตามภารกิจ คนเคยฝึกเคยหัดเคยภาวนา คนเคยภาวนาจิตสงบมันแยกจิตออกจาก จิตส่วนจิต ใจ จิต วิญญาณจิตส่วนจิตร่างกายกับส่วนร่างกายมันแยกออกจากกันได้ แยกออกจากกันมันเห็นได้กับคนเคยภาวนาสงบ จิตอันนึงกายอันนึงมันจะเห็นได้สัตว์ ยามเกิดเวทนาเมื่อเกิดอย่างให้ว่านำเพิ่นนั่งภาวนา ครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งภาวนา เพิ่นก็ปวดก็เจ็บคือกันนั่นล่ะคือเฮาล่ะเพราะว่ามันก็เป็น เนื้อหนังมังสากันคือเฮาล่ะ บางที่มันก็ คันมันจิตสงบลงไป มันก็ปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ พอมันปล่อย จิตมันนิ่งแน่วอยู่มันปล่อยธาตุปล่อยขันธ์ แต่ว่าบางองค์เพิ่นก็ว่ารู้สึก รู้สึกอยู่ว่าซั่นแต่ว่าบ่บ่ บ่รู้สึกซื่อๆว่าซั่น รู้ว่าเจ็บซื่อๆตัวผู้รู้กับความเจ็บเป็นคนละอย่างคือพ่อใหญ่พูนเพิ่นว่า สมัยก่อนหลวงตาสมหมายเฮาพาภาวนาสอดแจ้งไปดิ นำวันพระวันหยังซุมบ้านโคกใหญ่สมัยเพิ่นอยู่บ้านโคกใหญ่อำเภอศรีถา หลวงตาสมหมายเฮา อาจารย์เป็นเด็กน้อยไปไปอยู่นำเพิ่นอยู่เด้ เป็นเด็กน้อยไป ไปพระเจ้าก็ภาวนาวันพระบ่ได้เพิ่นนั่งภาวนาสอดแจ้งปัดเลย ทั้งพระทั้งเณรทั้งโยมนั่งทำความเพียร ไหว้พระสวดมนต์พระเจ้านั่งเที่ยงที่ดีอยู่ซุ้มเขาพญพูนซุ้มเขาใหญ่บัวซุ้มเขา เมียพญของ เอาถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่เจ็บบ่ปวดก็ยังได้เที่ยงอยู่ซั่น เจ็บก็เจ็บอยู่ซั่น แต่ว่า มันรู้สึกว่าเจ็บซื่อๆซั่น บางคนก็ว่ามันบ่รู้สึกอิหยังเลยว่าซั่นคันจิตมันรวมเข้าไปแล้วว่าซั่น มันบ่มีตัวมีตนบ่มีร่างกายว่าซั่นมันมีแต่ ผู้รู้ซื่อๆว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า แต่เจ้าของเป็นเด็กน้อยสมัยแต่ก่อน เหงาเงือกเหงาเงือกไปแล้วเพิ่นผู้ใหญ่พระภาวนาก็เดี๋ยวทนอยู่เด้สู้กับพระเจ้าได้อยู่ เหงานอนก็สู้ นั่นล่ะมันเป็นจังซั่น คันคนฝึกคนหัดมันสิอัน ยามเวลา ลมหายใจสิออกจากร่างมันคุ้มได้คันคนบ่เคยฝึกเคยหัดนี่ล่ะ จิตมันก็สิจรไปจัก มันสิไปจังใดล่ะ ไปฝ่ายบุญก็ยังก็ดีอยู่ ก็เป็นฝ่ายบุญเคยนึกเคยระลึกถึงบุญกุศลที่เจ้าของเคยเฮ็ดเคยสร้างไว้ก็ ก็สิก็สิสิก็จะเป็น สุคตินะ คัน นึกไปในฝ่ายบาปฝ่าย ใช้แต่จิตเศร้าหมอง ก็จะเป็นทุกขติแหละ ทุกขติ สุคติคือคติภพที่มันต่ำอาจจะเป็นสัมภเวสีอาจจะเป็นวัวเป็นกล้วยคือก็ คือเป็นเป็นวายฟัง มันนี่อันนี้เบื้องด้วนอัน อัน เซียวยืมเงินกันสี่ร้อย ยืมเงินกันสี่ร้อยเพื่อได้จ่ายเซียว ว่าสิตายคิดพ่อเรื่องนั้นได้เกิดเป็นกล้วยใส่หนี้เซียว เกิดเป็นกล้วย ก็เกิดเป็นกล้วยแล้วบัดนี้ ไปเข้าฝันลูกชาย เจ้าของลูกชายเจ้าของว่า ลูกชายเจ้าของผู้เป็นผู้เป็นลูกชาย ลูก บ้านเซี่ยวก็สิอยู่ใกล้กันต้น ก็เลยนำมาเบิ่งลูกชายผู้เป็นเป็นควายผู้เกิดมาเป็นควายที่บ่ได้ใช้หนี้เขาสี่ร้อย อ่าเป็นควายว่าเอ้าคันเป็นพ่อก่อยให้เจ้าย่างอ้อมโพนสามรอบว่าซั่น ก็ย่างอ้อมโพนสามรอบพอดี ก็เลยมาไถ่ เอาเงินสี่ร้อยมาไถ่เสี่ยวก็เลยว่าบ่เอาดอกว่าซั่น บ่เอาดอก ถือว่าหายกันซะว่าซั่นบ่เอาให้ควายนั่นซื่อๆลูกชายก็เลี้ยงจนตาย อันนี้เรื่องจริงเรื่องนี้ อันนี้เรื่องจริงเรื่องเกิดขึ้นจริงนะ สั่นแบบ จิตประวัติแค่นั้นคิดนึกคิดถึง อันฝ่ายอกุศลฝ่าย จิตที่มันนึกว่าติดหนี้อัน อัน ติดหนี้อัน อันเสี่ยวเจ้าของสี่ร้อยพอจ่ายซื่อพอตายไปในขณะนั้นได้เกิดมาเป็นควายใส่หนี้ เราคิดเบิ่งเอา เป็นสั่นแบบ นี่แหละพระนะก็เลยฝึกนะพระ ครูบาอาจารย์เพิ่นเลย เน้นเรื่องภาวนาเขาวัดเขาว่าให้มีสติอยู่อยู่ตลอดเวลาฝึกสติให้มันกล้ามันแข็ง มันเข้มมันแข็ง นี่แหละ ภาวนา ไปอยู่ข้างนอก อยู่ทั้งเหตุการณ์เหตุงานอยู่ข้างนอกเดินเดินนั่งนอนเฮ็ดได้ตลอดเวลา เดิน กินพูดคิดอย่างต่างๆแล้วลึกรู้แล้วลึกรู้อยู่ตลอดมันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง ไปฝ่ายดีฝ่ายชั่วก็มันนึกถึงอยู่ตลอดมันรู้ นะ เป็นอย่างนั้นแล้วก็ฝึก ฝึกจิตฝึกใจ ฝึกก่อนตาย ฝึกก่อนตาย มันตายคนในพวก บางองค์เพิ่นนั่งโอ้ยนั่ง จน ปักพุ่นนี่ เพิ่นฝึกเจ้าของ ฝึกระงับเวทนานั่ง จนสอดแจ้งก็มีคนนั่งได้มีได้เห็นแล้วดิ ทิศป่าวะทิศป่านั่งภาวนาเก่งทิศป่าทั้ง บวชก่อนอาจารย์พรรษาหนึ่งทั้งศึกแล้วล่ะ ไปภาวนาผู้เดียวโอ้โยน อันโยนทั้งอุทัย นครหน้าแก่ นั่งภาวนาเก่งหลวงตา เลยคนว่าเพิ่นเก่งเพิ่นเลยขอหลวงตาไป ออกไปธุดงค์ไปไปอยู่ทั้งคู่ทั้งนั้นไปเป็นเจ้าวาดทั้งไรรุ่นแต่ว่าแกนั่งภาวนาเก่งดีตอนนั้น นั่งเฮานั่งเฮ็ดขาบาทนำกันนั่งสอดแจ้งปัดเลย เฮ็ดขาบาทไปพร้อม ก็สองทุ่มหอดแจ้งปัดว่าพลิกขาเลย เฮาก็นั่งเฮ็ดทั้งนั่งเฮ็ดทักขาบาท เป็นนั่งเฮ็ดขาบาท สมัยแตะกอนมันเฮ็ดขาบาทใส่เฮ็ดขาบาท เฮ็ดจากไม้ไผ่ถักไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อม แกก็นั่งภาวนาโอ้ สว่าสติมันจดมันจ่ออยู่อันนั้นมันสู้มันทนได้กับเวทนาได้ นะบอกให้ฟังเถอะ นะว่าจิตเป็นกุศลจิต มันก็ไปในทางที่ดีได้ คันจิตเศร้าหมองในเวลาออกจากจิตจากใจมีสิ่งที่หวงที่แหน มันก็ ไปในทางเศร้าหมองได้นะ อย่างนั้นเด้ ว่าพระพุทธเจ้าเป็น มัน กล่าวไว้ จิตเศร้าหมอง ทุกขติเป็นที่ว่า ที่ไป คันจิตดีจิต อันนั้นมันก็สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ เป็นที่ไป อย่างนั้น ฝึกไว้เด้อฝึกให้ ดีๆไว้ฝึกให้จิตให้ใจมันดีไว้ อย่าให้ใจให้อย่าให้จิตให้ใจมันเศร้ามันหมอง ถ้ามันเกิดขึ้นก็ ระงับมันลง คิดหลายคิด เอาสุดสลายผู้อื่นคิดบ่ดีต่อผู้อื่นให้มี เอาเมตตาข่มมัน เอาความเมตตาความ อันนั้นข่มมัน จัง มี หลวงปู่อันหนึ่งไปอ่านอาจารย์ไปเคยอยู่วัดชินวาสเนี่ยตอนไปเรียนหนังสืออยู่ อุดรก็หลวงปู่ดีเนาะ อีหยังเพิ่นสิเว้าดีเบิดเด้หลวงพ่อปู่ จน จนได้เป็นอันนั้นผู้เดียว ได้เป็นยศเป็นหยังมันพระราชาท่านแต่งตั้งให้หลวงปู่ดีเนาะ ขนาดจนโจรปล้นเพิ่นก็ยังว่าดีเนาะว่าซั่น ดีเนาะเขาของสมบัติกูเป่าไว้มึงเอาไปโลดว่าซั่น กูจะได้หมดภาระสักทีว่าซั่น ปล้นปล้นของพร้อมขาคนพร้อมนี่หลวงพ่อว่าซั่น เออขาก็ดีเนาะว่ายังว่าเยอะ ขาก็ดีเนาะว่าซั่นกูเฒ่าแล้วก็สิบ่ทุกข์บ่ยากอีกว่าซั่นสิบ่ได้เจ็บได้ปวดแข้งปวดขาอีกขาก็ดีเนาะว่าซั่นเอ้าดีจังเลยหลวงพ่อขา ดีเจ้าว่าซั่นกูสิบ่ได้ปวดแข้งปวดขากูก็เฒ่าแล้วว่าซั่นอยู่ไปก็คือสิบ่ได้โดนขาก็ดีเนาะว่าซั่น โอ้บ่ขาแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อแก่แล้วว่าซั่นโจรว่าเด้ โจรว่า บ่ขาก็ดีเนาะบ่ขาขาก็ดีบ่ขาก็ดีเป็นหยังก็เป็นหยังซั่น เจ้าบ่ขาก็เจ้าก็สิบ่ได้ติดคุกติดตารางตำรวจก็บ่ได้จับกุม คุมเจ้าซั่น อ่า แน่นั่นซั่นล่ะ บ่ปล้นละเศร้าปล้นแล้วหลวงพ่อว่าซั่น ทราบซึ้งครับในหลวงหลวงพ่อบ่ปล้นก็ดีเนาะเออ เอาไปเอามาไปมอบตัวมอบตัวแล้ว ติดคุกติดคุกติดหยังเรียบร้อยแล้วมาบวชให้เพิ่นคือเก่าได้หรอ ก็เลยหลวงพ่อดีเนาะ ก็เลยว่ามองจิตใจมองมีความเมตตามอง อิหยังก็เป็นดีเบิดจิตใจเพิ่นเลยบ่มีความทุกข์ความเศร้าความหมอง ขนาดเขาส่งกาแฟให้เพิ่นสันสิ เพิ่นสันเขาคาสิมีอยู่เอาน้ำตาลเอา เอาเกลือแทนใส่น้ำตาลเทใส่อันนั้นมีอยู่เด้ผู้บ่าก็เฮ็ดให้อาจารย์ สันเข้าไปแล้วมันเข้มบัดนี้เข้มเพิ่นก็โอ้ดีเนาะเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าหยังเพิ่นก็สันซะก่อน สันแล้วลูกศิษย์ ผู้มีศรัทธาในครูบาอาจารย์ก็สิรับก้น ก้นกาแฟ คือเขาก้นบาตรนั่นแหละรับต่อ ก็ลูกศิษย์เอาไปไปกินตอนเข้มมันก็พูดออกมาเลยแล้วเนาะเข้มมันเข้มครับ เอาน้ำตาลแทนเอาเอาเกลือแทนน้ำตาลส่งกาแฟ พูดออกมาหลวงพ่อสันได้จังใดว่าซั่นเข้มปานว่าซั่น เข้มก็ดีเนาะว่าซั่นว่า เพิ่นว่า สันหวานมาโดนแล้วสันเข้มบ้างก็ดีเนาะ มันมองโลกในแง่ดี มีประวัติหลวงพ่อดีเนาะ มาบอกให้ฟังเฮาว่าไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะคือเพิ่น จิตใจก็สิได้เบิกบานแจ่มชื่นดี จิตใจพวกมองโลกในแง่ดีมันดีเด้ เอาใส่ฟ้อนบัด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโตยะดามณิโชติระโต ยะถา ปิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายุโกภวะอภิวันทนาสิ ลิสานิจจังวุฒาปจาย โน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อายุโดมวันโดทีโด วันโดปฏิภาณโด โส กัสนาตเมตาวิสุขังโสอธิกาจติ อายุนัตวา มลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโด เย กายุยาสวาโหติ ยะตายะสุปปัจจติ ติ วะตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพ
ปเดวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเดวตา สัพพะ มานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเดวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สดาโสติ ภาวันตุเต